ราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าบาท ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ราคาผมให้ไว้ใต้คลิปที่ description และ pin comment เป็นตัวเลขอาราบิก ลิงก์มีด้วยแล้วก็รายละเอียดสเปคเท่าที่หาได้นะครับ นี่คือโทรศัพท์ เคลื่อนที่นะครับ หรือเรียกว่าโทรศัพท์มือถือก็ได้นะครับ Nokia โดยฟินแลนด์นะครับ Nokia ปัจจุบันโดน Take over ไปแล้ว บริษัทอะไรไม่รู้ Take over ไป แต่ว่าแบรนด์เขายังอยู่นะครับ Nokia 215 สี่ จี นะครับ ทำไมถึงเอามารีวิว อุปกรณ์ตัวนี้ไม่ใช่ของผมนะ ผมยืมคุณแอชมานะ คุณแอชให้ยืมรีวิวนะครับ เขาจะบอกว่าจอเป็น IPS LCD ขนาด สองจุดแปด นิ้ว แล้วก็มีระบบ Cloud Apps นะครับ โหลดแอปได้ด้วยนะครับ ทั้งข่าวสาร ดูสภาพอากาศ วิดีโอ เกม แล้วก็อื่นๆ Long lasting แบตเตอรี่ ความจุ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์ชั่วโมง รองรับ สี่ จี LTE ไฟฉาย Bluetooth ห้าจุดศูนย์ ความจำภายในอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เมกะไบต์ ภายนอกอยู่ที่ หกสิบสี่ เมกะไบต์ ROM แล้วก็ RAM นะครับ Random อ่า Random Access Memory นะครับ ก็คือเป็น RAM ROM นี่คือเอ่อ อะไรแล้วนะ Read Only Memory นะครับ อ่านอย่างเดียว ช่องใส่เพิ่มเป็น Micro เอส ดี card slot ใส่เติมได้นะครับ สูงสุดถึง สามสิบสอง กิกะไบต์เลยนะครับ แล้วก็เป็น ยู เอส บี Type C Charging Port มีเกมงูในตำนานของ Nokia ด้วยนะครับผม กล่องก็จะเป็นกล่องเล็กๆแบบนี้นะครับ ถามว่าทำไมผมยังต้องเอาโทรศัพท์ที่มีปุ่มกดแล้วหน้าจอแบบนี้ แถมแบบไม่ได้มีอะไรมากมายมารีวิวอีก คุณแอชเขาบอกว่าเขาอยากให้รีวิว เพราะว่าพูดถึงเรื่อง efficiency นะครับ การใช้งานรวมถึงในโลกหรือว่าในยุคที่เกิดเหตุภัยพิบัติอะไรมากมายเนี่ย ถ้าสัญญาณมือถือยังมี แต่ว่าตัวมือถือเองมัน smart เกินไป มันอาจจะเกิดปัญหาได้ เดี๋ยวผมจะแกะแพ็คออกมาแล้วก็มาเล่าให้ฟัง ตัวนี้บอกว่าเป็น Class B นะครับ แล้วก็มีการจ่ายภาษีนำเข้าถูกต้องด้วย มาดูกันครับ Nokia เองเนี่ยเขาเป็นบริษัทของฟินแลนด์นะครับ แล้วก็ตัวที่สร้างชื่อให้เขาเลยเนี่ยจะเป็น Nokia ผมจำรหัสเลขไม่ได้นะครับ แต่หลายๆคนจะเรียกสั้นๆว่า Nokia กระดูกหมาโมโตโรล่านะครับ แล้วก็มาเป็น Nokia กล้วยหอมนะครับ ซึ่งกล้วยหอมนี่ก็ในเรื่อง The Matrix นะครับ ยุค สองพัน เขาจะ มี เจ้าโทรศัพท์ตัวนั้นมา แล้วส่วนตัวผมเองผมเคยจับด้วยนะ เจ้าตัวกล้วยหอมก่อนที่จะเป็นตัวกล้วยหอมที่รีรันนะครับ ตัวโทรศัพท์จะมาในกล่องนะครับ นั่นในนี้มีอะไรมาให้บ้างมาดูกัน แน่นอนว่ามีคู่มือการใช้งาน หัวอะแดปเตอร์นะครับ เป็นแบบ Type C แล้วก็เป็นแบบขากลมแบบนี้ fix มานะครับ ไม่ได้ถอดได้เหมือนหลายๆยี่ห้อ เป็น ยู เอส บี Type C แบนๆ นอกจากนี้ก็จะมี แบตเตอรี่นะครับ เป็นแบบถอดได้ด้วย ซึ่งเราไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับ กับ ตัวโทรศัพท์ที่ถอดแบตเตอรี่ได้นะ ส่วนใหญ่จะบิ้วฝังมาเลย แต่ก็มีเหมือนกันแหละ นอกจากนั้นก็จะมีซิม สามารถเสียบได้สองซิมเลยนะครับ ซ้ายขวา แล้วก็จะมีช่องใส่ เอส ดี card ซ้อนด้วยนะครับ ซึ่งปัจจุบันคือเราจะเห็นว่าเป็น eSIM กันเกือบหมดแล้วนะครับ คราวนี้เราลองมาดูกันที่ตัวอุปกรณ์นะครับ ซึ่งในนี้ก็จะมีแบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับ ขนาดความจุก็คือเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์ สามจุดแปด ห้าจุดห้า วัตต์อาวนะครับ เป็นแบตเตอรี่รุ่นเฉพาะของ Nokia เอง แบตแท้นะครับอันนี้ แล้วก็ตัวโทรศัพท์นะครับ มีสีดำตัวนี้นะครับ ปกติคือในกล่องมันจะเป็นสีชมพูหน้าหน้าปกนะครับ เราลองมาดูกัน น้ำหนักนะครับ แบตเตอรี่เปล่าๆ โอ้ย โทษที มันยังไม่ calibrate แบตเตอรี่เปล่า ยี่สิบเจ็ด กรัม เครื่องเปล่า เจ็ดสิบเอ็ด กรัม ชั่งพร้อมกัน สอง อย่าง เก้าสิบแปด กรัมนะครับ ถือว่าเป็นขนาดน้ำหนักที่เบามากนะครับ กับโทรศัพท์ไซส์นี้ แล้วก็จอ สองจุดแปด นิ้ววัดตามแนวทะแยงนะครับ บางคน เออ เขาวัดกันยังไงวะ จอโทรศัพท์นะครับ ก็ต้องบอกว่าวัดแนวทะแยง อันนี้จอมี ลายหน่อยนะครับ สกปรกนิดนึง เพราะว่า เอ่อ มันมีคราบมีอะไรนะ ผมก็เช็ดทำความสะอาดให้ก่อนคร่าวๆนะครับ โทรศัพท์ที่มีปุ่มกดเนี่ย มีความได้เปรียบกว่าโทรศัพท์สัมผัสจอนะครับ หลายอย่างด้วยกันนะครับ แล้วก็มีความด้อยด้วยนะ แต่ผมจะพูดเรื่องหลักก่อนนะครับ เรื่องเอ่อความได้เปรียบนะครับ หนึ่งก็คือปุ่มกดเนี่ยมันทำให้ผู้ใช้งานสามารถจะมองเห็นได้เลยนะครับ โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องให้จอติดก่อนแล้วกดบนจอนะครับ หรือว่าจอเกิดอาการร้าวอาการแตกก็ยังสามารถใช้งานที่ปุ่มได้เลย โดยที่ไม่ต้องกังวลว่าบางทีมันทัชไม่ได้ ใส่ถุงมือมือเปียกฝนตกหรือว่ามือเปื้อน เราก็ไม่กล้าที่จะสัมผัสหน้าจอ เพราะว่ามันจะทำให้ฟังก์ชันบางอย่างใช้งานไม่ได้ อย่างโทรศัพท์ผมเนี่ยไอ iPhone สิบสาม Pro Max เนี่ยจอพังเลยนะครับ กดอะไรไม่ได้เลย แต่ว่าเครื่องเนี่ยทำงานนะ เปิดไฟฉายได้ เปิดกล้องได้ แต่เวลาถ่ายบันทึก จอจะไม่แสดงผลอะไรเลย มีแค่เสียงให้ได้ยินว่ามันบันทึกอยู่และหยุดบันทึก เปิดไฟฉายก็คือปิดเปิดก็ต้องเดาเอา แล้วเวลาโทรเข้า รับสายก็ต้องเดาเอาว่าอยู่ตรงไหน เวลาสไลด์ เวลาวางสายวางไม่ได้นะครับ ต้องให้อีกฝั่งวาง ซึ่งเป็นปัญหาของโทรศัพท์ที่ใช้หน้าจอทำทุกอย่าง แต่หน้าจอของโทรศัพท์รุ่นนี้ก็จะมีขนาดใหญ่ถึง สองจุดแปด นิ้วเมื่อวัดแนวทะแยง มากพอที่จะแสดงผล รายละเอียดของ Information ในปัจจุบันนะครับ แล้วตัวนี้รองรับ สี่จี LTE ด้วยอาจจะไม่ไปถึง ห้าจี อีกส่วนหนึ่งคือปุ่มกดมีความน่าเชื่อถือมากกว่านะครับ สามารถจะกดซ้ำๆได้หลากหลายครั้งนะครับ แล้วก็มองเห็นชัดเจน ไม่ ไม่มีฟังก์ชันฟีเจอร์อะไรที่ซับซ้อนนะครับ นี่คือ ฟังก์ชันบนล่างซ้ายขวานะครับ มี navigation key แล้วก็กดโทรออกวางสาย แล้วก็มีตัวเลขพร้อมกับตัวหนังสือชัดเจนแบบนี้นะครับ แล้วแต่ภูมิภาคอันนี้ของไทยก็จะเป็นตัวหนังสือภาษาไทยที่ keypad นะครับ อยู่ในที่มืดก็คลำได้นะครับ ห้า ก็อยู่ตรงกลางตรงนี้ สอง ก็คือกินพลังงานน้อยกว่า เพราะว่าปุ่มมันไม่ต้องใช้ไฟ standby เหมือนจอ อาจจะมีไฟใต้ปุ่มก็จริงนะครับ แต่เป็นไฟที่กินไฟน้อยมากๆๆเลย แล้วก็ความทนทานก็มากด้วยนะครับ ส่วนช่อง ยู เอส บี ก็อยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงไม่มีปุ่มด้านข้างแล้วนะครับ น่าจะใช้ปุ่มพวกนี้แหละเพิ่มลด นะครับ ตามนี้เลย ส่วนจอก็เป็น คล้ายๆเป็นโพลีคาร์บอเนตนะครับ ไม่ได้เป็นกระจกแก้วอะไร อาจจะไม่หรูแต่ว่าใช้งานได้ง่าย สอง คือโทรศัพท์ที่เป็นปุ่มกดแบบนี้กินพลังงานน้อย standby ได้นานนะครับ ใช้แบตเตอรี่น้อยกว่า ด้านหลังเหมือนมีไฟฉายหรืออะไรนะครับ หลังโค้งๆแบบนี้ด้วยนะครับ HMD อะไรไม่รู้ ไหนดูซิว่ามันเขียนว่าอะไรผมมองไม่เห็น Makes for Nokia Phone นะครับ ทำให้ Nokia โทรศัพท์ Nokia น่าจะเป็นบริษัท HMD อะไรไม่รู้นะครับ ที่เขา take over Nokia ไป ส่วนด้านบนเหมือนจะเป็นรู สามจุดห้า มอมอ สำหรับหูฟังหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ อาจจะใช่ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูข้างในกัน เปิดเครื่องเปิดยังไงนะครับ มาดูกัน โทรศัพท์มันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากนะครับ ง้างแบบนี้ ตรงนี้มันจะมีร่องอยู่เห็นไหม ง้างแบบนี้เลยนะครับ เขาบอกให้ง้างแบบนี้เลย เนี่ย เปิดมามันก็จะเป็นฝาครอบเท่านั้นนะครับ ซึ่งทนกระแทกแค่ไหนกันน้ำกันฝุ่นแค่ไหนผมก็ไม่ทราบ เพราะว่าไม่มี gasket กันน้ำมาเท่าไหร่นะ แต่เปิดออกมาก็จะเห็นว่าโครงสร้างภายใน เขาก็จะมีช่องว่างที่รองรับแบตเตอรี่ขนาดใหญ่อยู่นะครับ Made in China แต่ว่าออกแบบใน เอสปู ฟินแลนด์นะครับ โอเค ตามนี้เลย ช่องด้านนี้ก็จะเป็นช่องเสียบซิมการ์ดหนึ่งหรือสองนี่แหละ อีกด้านนึงก็จะเป็นซิมการ์ด แล้วด้านบนก็จะเป็นช่องเสียบ memory ตรงนี้จะเป็นโมดูลไฟฉายนะครับ แล้วก็ด้านบนน่าจะเป็น สามจุดห้า มิล ใส่แบตเตอรี่ก็หา contact นะครับ ที่เป็น contact สามขีดนี้ กับตัว contact ด้านบนยัดเข้าไปแบบนี้นะครับ วางแล้วกดเข้าไปแบบนี้ ส่วนการเปิดปิดเครื่องก็น่าจะกดปุ่มด้านหน้านะ ประกบเข้าไปแบบนี้ เครื่องมันเบานะครับ ใช้งานก็ไม่ได้แพงอะไรมากนะ กดให้สนิทตามนี้เลย เปิดก็น่าจะประมาณนี้มั้ง ซิมผมไม่ได้ใส่นะครับ ก็อาจจะติดหรือไม่ติดไม่รู้เรามาดูกันนะครับผม กดค้างไว้ประมาณสัก สี่ วินาที มันก็จะมีสัญลักษณ์ Nokia ขึ้นมา นี่เป็นธีมประจำของ Nokia นะครับ ตึ้งตึ้งตึงตึงตึงนะครับ เปิดมาปุ๊บ มันก็จะมีสวัสดี เราก็เลือกภาษา สมมุติผมอยากจะใช้ภาษาอังกฤษ ก็เลื่อนปุ่ม navigation ขึ้นลงครับ English นะ กดลงไป enter Do you want to set the time and date set เวลาและวันไหมนะครับ Now you can change it later คือเอาก็ได้ไม่เอาก็ได้ด้วยการกดโอเคเพื่อเซตและกดปุ่มขวาบนเพื่อไม่เซตนะครับ สมมุติว่าผมเซตแล้วกันโอเคนะครับ จะเลือกแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือจะ สิบสอง ชั่วโมง ก็กดเปิดปิดได้นะครับ สังเกตด้านบนถ้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย ตอนเที่ยงคืนมันก็จะเป็น ยี่สิบสี่ ถูกไหมครับ ตีหนึ่งก็จะเป็น หนึ่ง แต่ถ้าเป็น สิบสอง ชั่วโมง format มันก็จะเป็น สิบสอง พี เอ็ม กับ สิบสอง เอ เอ็ม ให้เลือก ส่วน Auto Update คืออัปเดตวันเวลาอัตโนมัติตามโซน ซึ่งอันนี้เขาจะเซตไว้เป็น จี เอ็ม ที บวกแปด ที่ปักกิ่งนะครับ ไบจิง เบอร์จิง หรือว่าจะเป็นการเลือกตั้งเวลาแบบด้วยตัวเองเลยก็แล้วแต่ ตรงนี้สามารถจะเลื่อนได้ด้วยนะครับ ว่าจะเอาเป็นเวลาที่ไหน สมมุติผมอยู่กรุงเทพ แบงคอก จาการ์ตา อะไรพวกนี้มันจะเป็นบวกเจ็ดนะครับ ฮานอย ก็เลือกไปที่แบงคอกแค่นี้นะครับ เลื่อนลงไปวันที่เท่าไหร่ วันที่ผมรีวิวนี้นะครับ ก็จะเป็น โอ้ยโทษที สมมุติว่าผมเลือกตกลงก่อนนะครับ แล้วก็ โอ้ย นี่นะครับ เลื่อนไม่ได้เว้ย Date and time update มันจะให้อัปเดตอัตโนมัตินะครับ ก็จะเป็นปี สองพันยี่สิบสี่ เดือนมกราคมวันที่หนึ่ง เลื่อนลงไปนะครับ ตามนี้ถ้าเอาก็กด save ตกลง แต่ถ้าไม่เอาก็กด back กลับไปนะครับ สมมุติผมเอาแล้วกัน มันอัปเดตแล้วนะครับ แค่นี้นะครับ แล้วก็ตัวขนาดของตัวหนังสือจะเอาเล็กหรือใหญ่ สมมุติว่าถ้าเล็กก็เลือกแบบนี้ แต่ถ้าเกิดใหญ่ก็สามารถที่จะเลือกให้มันใหญ่ได้นะครับ นอกจากนั้นก็จะมีนโยบายอะไรต่างๆของเขานะครับ มากมายเลย เราก็สามารถที่จะเซตค่าได้ โดยทั่วไปแล้วผมรู้สึกว่าตัวหนังสือถือว่าใหญ่มากนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเลือก option ต่างๆได้ ตอนนี้คือโทรศัพท์มันยังไม่พร้อมใช้ เพราะว่ามันยังอยู่ในโหมดตั้งค่าอยู่นะครับผม สมมุติว่าผมอ่านหมดแล้วทุกอย่างทุกข้อเลยอ่า privacy privacy policy นะครับ ข้อมูลส่วนตัว โอเคนะครับ เรากลับมาที่ตั้งค่าอีกทีหนึ่ง สมมุติผมจะไม่ตั้งอะไรเลยนะครับ ผมก็ออกเลย แล้วก็ text ตัวใหญ่ ตัวหนังสือโตนะครับ แล้วก็ไปที่ privacy policy มันก็ต้องอ่านนะ ต้องเหมือนกับเขาออกแบบมาให้ผู้ใช้งานต้องอ่านก่อนนะครับ จากนั้นก็ไปที่ continue แล้วก็ next นะครับ คราวนี้ก็จะกลับมาที่หน้าจอหลัก standby แล้วนะครับ เขาก็จะบอกไว้เลยว่ามีซิมหนึ่งกับสอง ตอนนี้ไม่มีซิมทั้งคู่นะ เพราะว่าผมไม่ได้ใส่ซิมไว้นะครับ เวลาก็ตามที่ตั้ง แต่นี้ไม่ใช่เวลาจริงๆตอนนี้นะครับ ผมแค่ demo ให้ดู แล้วก็จะมีสัญญาณของเครือข่ายทั้งสองอยู่ตรงมุม แบตเตอรี่ที่เหลืออยู่นะครับ แล้วก็เวลาที่ดับไปแล้วหน้าจอ เนี่ยกดออกมามันก็เขาบอกให้กดปุ่มดอกจันค้างไว้นะ เพื่อปลดล็อกหน้าจอ เนี่ยพอปลดล็อกปุ๊บมันก็จะมีให้ set up อะไรต่างๆ มากมาย กดอันนี้คือออกนะครับ อันนี้คือถอยหลังไปหน้า เนี่ยหน้าจอล็อกอยู่ กดปุ่มนี้ค้างเพื่อปลดล็อกหน้าจอ แค่นี้นะครับ ก็จะมีนั่นนู่นนี่ ตัวนี้ไม่มีกล้องนะครับ ถ่ายภาพเซลฟงเซลฟี่ไม่ได้ เน้นโทรเข้าโทรออกรับสาย แล้วก็มีไฟฉายด้วย ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าไฟฉายกดด้วยปุ่มอะไรนะครับ น่าจะเป็นปุ่มนี้มั้ง ไม่ขึ้นนะครับ ไม่ติด ไม่รู้เหมือนกัน หรือว่ากดปุ่มตรงกลางแช่ ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวลองดูในคู่มือแป๊บหนึ่งไฟฉายกดยังไง โอเคนะครับ ฟีเจอร์หลักๆก็จะมีอันนี้เป็น น่าจะเป็นสมุดนะครับ insert headset หูฟังอะไรแบบเนี้ยนะครับ แต่ว่านี้คือไม่มีไม่ได้เสียบไว้ วิทยุ วิทยุ โทษที สมมุติผม mute นี่เปิดวิทยุได้ด้วยนะ เออ ฟังดู เอฟ เอ็ม แปดสิบแปด นะ ผม search
ที่สองไม่สองช่วยงาน กินกันให้คุ้มบานกินกันให้บาน
โอเค กดอีกทีเพื่อ mute ตอนนี้เป็นเพิ่มเสียงลดเสียงเลื่อนช่องซ้ายขวาไปหน้าหลังนะครับ คราวนี้ผมจะลองใช้ฟีเจอร์อื่นของโทรศัพท์บ้าง ก็จะบอกเป็น เอฟ เอ็ม แปดสิบแปด นะ มอ นะครับ กดซ้ายบนจะมีฟีเจอร์คือล็อกหน้าจอนะครับ เปิดโหมดประหยัดพลังงาน เข้าไปตั้งค่าตั้งเสียงตั้งอะไรเงี้ย ตั้งปลุกนะครับ เปิดไฟฉายก็เลือกไปที่ Torch แล้วกดนะครับ แล้วก็มันบอกว่าให้กดปุ่ม power นะครับ turn on ตรงนี้ชัวติดแล้วไฟฉาย แสงสว่างขนาดไหนได้ลองดู ก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่สว่างเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ได้แย่ หน้าจอสัมผัสอะไรไม่ได้นะครับ เขาก็จะกดอีกทีก็ off แค่นี้นะครับ ไม่ได้มีฟีเจอร์อะไรมากนี่ออกนะครับ เปิดวิทยุหลักๆก็จะประมาณนี้ แล้วก็เกมงูปฏิทิน เครื่องคิดเลขนะครับ เราไป option แค่นี้นะครับ ก็เป็นมือถือที่เน้นโทรเข้าโทรออกรับสาย แล้วก็ทำนั่นนู่นนี่ได้บ้าง ไม่มีกล้องถ่ายรูป ไม่มีถ่ายวิดีโออะไรนะครับ โดยทั่วไปก็จะเป็นโทรศัพท์มือถือที่ดู simple แล้วก็ตกกระแทก หรือว่าหล่นหายก็ไม่น่าจะเสียดายอะไร แล้วก็ในต่างประเทศในภาพยนตร์ในหนังอะไรเขาก็จะใช้มือถือประมาณนี้ใช้แล้วทิ้งโยนทิ้ง เพราะมันไม่ได้แพงมากนะครับ จริงๆพันกว่าบาท บางคนบอกโหยโคตรแพงเลย แต่ว่ามันคือโทรศัพท์มือถืออะเมื่อก่อนท่านได้แบบนี้นะหน้าตาอย่างนี้ผมว่าน่าจะ เจ็ดแปดพัน หรือเป็นหมื่นเลยนะหมื่นห้าอะไรแบบนี้เลย หน้าตาก็ดูเรียบๆดีนะครับ โทรเข้าโทรออกดังเป็นยังไงไม่รู้เพราะว่าไม่มีซิมก็จะประมาณนี้นะครับ นี่คือ Nokia โทรศัพท์ ซึ่งหมดยุคของเขาไปแล้ว แต่ก็ยังทำออกมาแล้วก็สามารถใช้งานในช่วงที่แบตเตอรี่เหลือน้อย แล้วก็มีฟีเจอร์เท่าที่ใช้งานได้ ทนทานตกกระแทก กดอะไรได้เต็มที่เลยนะครับ Nokia 215 สี่ จี LTE เราเจอกันใหม่ episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดี HEBI RAIDEN out.